สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด-19 ให้พี่น้องฟังกันนะครับเพื่อที่ท่านจะได้นำข้อมูลไปปรับใช้ในพื้นที่เพื่อการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคต่อไปนะครับ วันนี้ 8 มกราคม 2564 พบผู้ป่วยรายใหม่ 205 ราย แยกเป็นติดเชื้อในประเทศ 131 ราย ตรวจคัดกรองเชิงรุก 58 ราย ผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ 16 ราย รวมแล้ว 205 รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสม 9,841 ราย หายป่วยแล้วนะครับ 5,255 ราย เสียชีวิตสะสม 67 คน แล้วก็ยังรักษาอยู่ 4,519 ราย นะครับผู้ป่วยรายใหม่ 205 รายนะครับพบจากที่ไหนบ้าง พบติดเชื้อในประเทศนะครับ จากการไปสถานที่เสี่ยงมีอาชีพเสี่ยงหรือว่าสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านี้123 ราย แล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุ 8 ราย จากการค้นหาเชิงรุกผู้ติดเชื้อในชุมชน 58 ราย นะครับ การพบติดเชื้อในต่างประเทศนะครับพบผู้ป่วยเดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันตัว 9 ราย แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับเมียนมา 7 ราย มาตามไหนครับมาตามเส้นทางธรรมชาตินะครับรวมแล้วทั้งสิ้น นะครับผู้ที่ติดเชื้อใหม่ 205 รายนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ยังพบนะครับผู้ป่วยที่มาตามเส้นทางธรรมชาตินะครับแพร่เชื้อได้ด้วยนะครับ7 รายนะครับซึ่งเราก็พบว่ามาจากเมียนมานั่นเอง นะครับ พบผู้ป่วยติดเชื้อนะครับใน57 จังหวัดนะครับแพร่กระจายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็มีจังหวัดที่ปลอดเชื้อด้วยนะครับจำนวนถึง20 จังหวัดนะครับ มาดูภาพรวมในประเทศของเรานะครับการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน นะมากกว่า90%นะครับติดเชื้อแบบไม่มีอาการ นะครับล่าสุดก็พบมากที่สมุทรสาครนะครับ21 ราย นะครับเป็นไทย 5 รายแล้วก็ในแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน16 ราย นะครับรองลงมาก็จะเป็นจังหวัดชลบุรี21 รายจันทบุรี9 ราย และระยอง7 ราย นะครับ ติดเชื้อในประเทศมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร29 ราย รองลงมาก็คือสมุทรปราการ22 รายชลบุรี10 รายนครปฐม4 ราย เชียงใหม่4 รายตามลำดับนะครับตอนนี้บุรีรัมย์ก็ พบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน1 รายนะครับบุรีรัมย์ก็เป็นพื้นที่ที่หมอชาติปฏิบัติงานอยู่นะครับ วันนี้หมอชาติก็ลงไปเยี่ยมนะครับจุดคัดกรองโควิด-19 ประจำหมู่บ้านนะครับ ไปเยี่ยมก็พบอสม.ปฏิบัติงานกันอย่างแข็งขันกันเลยทีเดียวนะครับก็สนับสนุนแอลกอฮอล์ 70% สำหรับล้างมือทุกจุด วันนี้หมอชาติก็ได้นำชุดยังชีพจากกิ่งกาชาดอำเภอห้วยราชนะครับไปมอบให้กับครอบครัวที่กักตัว 14 วันนะครับซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงนะครับสู้ๆนะครับพี่น้องอสมครับเราเข้มงวดกันขนาดนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโควิด-19 ก็จะหมดไปจากประเทศไทยในเร็ววันนะครับ ฝากถึงพี่น้องอสมและพี่น้องชาวบ้านเราทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ให้ชะลอการเดินทางหรือว่างดเว้นการเดินทางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไว ใช้แอปหมอชนะด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือร่วมใจต้านภัยโควิด-19 นะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆครับพี่น้องอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ